สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อารัน ยินดีต้อนรับ สนามรบกำลังดุเดือด ดูทรงแล้ว แพ้แน่ ไม่ยอมแพ้ กำลังคิดอะไรอยู่ หรือว่าจะรอให้ นางคนนี้ตาย เพื่อ หมดเหตุผลในการอ้างสิทธิ์ พยายามก็ละ สายเลือดแห่งข้าก็พยายามเข้า แต่ดูทรงแล้วแพ้ พยายามเข้า เท่า สองเท่า อุ้ยอุ้ย พยายามเข้า โอ้ ศึกนี้ ไม่มีอนาคตเอาเลย แต่ถึงจะแพ้ก็เสียแค่ คอนวอย ตำแหน่งที่ นี่ นางช่างฉลาดเหลือเกิน แต่ก็พยายามยื้อไว้ เพื่อให้คนอ้างสิทธิ์แก่ตาย เพิกถอนนะ เจ้าไม่ใช่คนในตระกูลแล้ว มาทำสงครามเพื่อแย่งตำแหน่งรับไม่ได้ ใช่ไหม แบน องค์ตระกูลไม่รับ ถอนสิทธิ์ พยายามเข้า เจ้าก็ทำได้ เจ้าก็ทำได้หลายๆอย่าง แต่ก็ ดูแล้วชะตากรรมจะไม่เอื้อมหน่วย สงครามนี้สักเท่าไหร่ พยายามได้ดี โอ้ เหมือนจะแพ้ โอ้มาแล้วอ้าวจบซะแล้ว ไม่สูญเสีย เพราะว่า นางตายไปแล้วสินะโอ้โห โชคชะตาเข้าข้าง แต่สุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องหาเรื่องกันอยู่ดี ไม่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ ลบตำแหน่งอื่นออกเพื่อ สืบทอดเพียงแต่คอนวอย อดทนไว้อดทนเข้าไว้ การเป็นสตรีนี่ลำบากแท้ ไม่ได้รับการยอมรับจากคนอื่นเลย แหม่แย่จริง เอ้ย อะไรกันนี่ ตระกูลข้าเล่นชู้ นางทำอย่างนี้ได้ไง สงสัย เป็นแม่ไม้ลำบากใจโอ้ท้องอีกต่างหากไม่ผิดประเวณี ต้องไปช่วยเมอร์เซีย อะไรนี่เป็นลูกที่ไม่มีประโยชน์เลย ทำพันธมิตรกันทำไมวะเนี่ย ตอนแรกก็นึกว่าจะได้ของภาคกลางแต่ที่ไหนได้ดูมันทำ เป็นผู้นำประเทศที่โอ้ย แหม่ สู้ไม่ได้ฮะ ช่วยไม่ได้ ดูเหมือนว่า นางจะ ถอนทัพ ไม่ใส่ใจกับพันธมิตร ไม่ใช่เรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของนาง ดีแล้ว สุดท้ายก็ต้องผลประโยชน์ของตระกูลมันใช่นะ ทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นกองทหารที่ดูสเปะสปะ ผิดประเพณี แต่งตั้งแม่ทัพ แล้วก็ หาเหตุผลเลย ทำสงครามอ่ะ บุกเกาะตรงนั้นยากเหลือเกิน พยายามเข้าสายเลือดแห่งข้า เพื่ออนาคตแห่งวงตระกูล ทำไงถึงจะ มีคนมาโหวตเรา <laughs> เราไม่ใช่ตระกูลอังกฤษ สายเลือดตรง แย่จริงๆ นางจะโหวตให้กับสตรีนะ อ้าว จู่ๆก็โดนจับ <laughs> เพราะไปเล่นชู้ ไม่นะ ผู้นำตระกูลแห่งสายเลือดข้าติดคุกไปแล้ว แล้วแบบนี้จะทำไงเนี่ย โอ้ มีหนีออกจากคุกด้วย แต่กษัตริย์จะโกรธไหมวะ ใจเย็นๆ จงใช้ สติปัญญา แม้จะอยู่ในคุก พยายามเข้า หาคู่ให้อัศวินซะด้วย โอ้ เสียอ้างสิทธิ์แต่ ครับ ยอมรับไปเถอะ โอ้ ท้องโยเลย บอกว่าจะไม่ใช่ลูกชาย ว่า ดินแดนจะแบ่งกับให้ลูกชายอีก ทำให้ อำนาจทางการเมืองของ สายเลือด GEmperor มี จุดบอด โอ้เป็นสตรี เป็นลูกชู้ แย่จริง เป็นสตรี เป็นแม่ทัพ ท่านกษัตริย์อังกฤษ ท่านคิดอะไรอยู่ ไอ้ดุกเมอร์เซียนี่ ทำไมสงครามมันจบช้าจังวะ กำลังหาคนมา รับ ลูกสาวคนที่สองเพื่อ เสริมสร้างพันธมิตรที่ยอดเยี่ยม การเป็น ขุนนางอังกฤษไม่ใช่เรื่องง่าย ตีกันเองซะเหลือเกิน ตอนนี้เจ้าคิดอะไรอยู่ สงครามก็ กำลังผ่านวันผ่านไป เป็นผู้นำตระกูลอายุยืนเหลือเกินผู้หญิง <coughs> พอผู้นำตระกูลเป็นสตรีอายุยืน ไม่สิที่เพิ่งผ่านมาแค่3รุ่นเอง นะเป็นรุ่นที่4ดูจากสภาพสงครามแล้ว กำลังได้เปรียบ นำทัพด้วยตัวเอง โอ้โหเป็นสตรีที่ห้าวหาญมาก โอ้นี่ทำไมแม่ทัพอีกฝ่ายแก้ผ้า บวกไปเลยโอ้โห เป็นแม่ทัพหญิงที่แข็งแกร่งของตระกูล ไม่น่าเชื่อ โอ้ น่าฉวยโอกาสเหลือเกินนะ ไม่นะพันธมิตรกำลังจะแพ้เขาไปช่วยโอ้โห ชนะ แล้วก็เกิดศึกภายใน โอ้โหอีกฝ่ายตั้ง 4,000 นี่พี่น้องกันจริงปะเนี่ย เขาเรียกสงครามเพราะว่า เขาต้องการแค่ อำนาจบริหารที่น้อยลง ก็ไม่ได้ยึดอำนาจ จะชนะไหมเนี่ย แต่อีกฝ่ายมันจะบุกเมืองหลวง ศึกสงครามนี้กำลังเป็นไปด้วยดี คิดว่า พวกความรุ่งโรจน์ของ วงตระกูล GEmperor ถึงไม่ใช่จักรวรรดิ ถึงเป็นแค่ดุก ดัชเชส ตำแหน่งดัชเชสนี่ ถือครองบ่อยเกินไปเปล่าวะ ไอ้ทีนี้มันเพิ่งไม่ นานเองตระกูลเรา ฝ่ายมี 4,000 ฝ่ายตนมีแค่ 2,000 เอง โอกาสชนะนี่ โอ้เสนอ สงบศึก <laughs> แม่ทำไมตอนโดนลุมไม่สงบศึกไม่ได้ โอเค โอ้ชนะ มาช่วยตอนชนะ โอเค ยอดเยี่ยม ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี กับแผ่นดินคอนวอย อยากจะบุกยึดเขาเหลือเกิน แต่เขาก็ ไม่ประมาทเลย